ปล่อยนกปล่อยปลาได้บุญจริงเหรอ
นมัสการหลวงพี่นะคะ
เจริญพรนะพี่
ค่ะก็คำถามวันนี้น่าจะมาจากคนที่เพิ่งไปทำบุญมาค่ะหลวงพี่ก็คือเขาเพิ่งไปปล่อยนกปล่อยปลาแต่เขาสงสัยว่า เขาจะได้บุญหรือบาปในเมื่อไอ้นกปลานั้นน่ะก็ถูกจับมาขังเอาไว้ตกลงมันบาปไหมคะ
การทำบุญในลักษณะนี้ส่วนใหญ่เนี่ยอาตมากล้ายืนยันได้เลยว่าเป็นการทำบาปไม่ใช่การทำบุญ
อ้าว ที่หนอดูบอกว่าให้ไปปล่อยปลาปล่อยนก
นี่แหละ <laughs> เป็นเรื่องที่ร้ายมากเลยโยมพี่เพราะว่าเวลาเราเห็นนกที่อยู่ในกรงที่เขาเอามาขายให้เราเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่านกเนี้ยมันมาจากไหนนะแล้วโดยส่วนใหญ่นกเนี้ยมันต้องไปถูกจับมาอยู่ จากกลางทุ่งนานะโยมพี่ฉะนั้นวิธีการทำยังไงให้มีนกมาขายให้คนใจบุญซื้อปล่อยก็คือต้องไปจับมันมาจากธรรมชาติแล้วเอามันมาขังแล้วเอามาขายมันเหมือนเราไปส่งเสริมสิ่งที่มันผิดอยู่แล้วเพื่อจะมาทำให้มันเกิดอะไรก็ได้ที่มันเป็นความสบายใจส่วนตัวแต่มันไม่มีทางเป็นบุญถ้าบุญจริงๆต้องทำโดยเห็นแก่ว่า ชีวิตสัตว์ของคนอื่นเป็นสิ่งที่เราควรเคารพเท่าๆกับชีวิตของเรานั้นเรียกว่าการทำบุญ คือโยมพี่ต้องเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่เวลาเขาปล่อยนกปล่อยปลาเนี่ยเขาไม่ได้ปล่อยโดยพื้นฐานความคิดว่าเขาสงสารสัตว์เหล่านั้นจริงๆนะเช่นเราไปดูหมอมาเนี่ยหมอบอกว่าเรากำลังมีเคราะห์มีกรรม แล้วหมอก็แนะนำว่าอันเนี้ยไปปล่อยนกปล่อยปลานะอะไรอย่างเงี้ยนั่นแสดงว่าอะไรเรากำลังทำบุญในลักษณะนี้โดยเห็นว่าสัตว์พวกนี้มันเป็นสินค้าสำหรับไถ่บาปให้เราวิธีการจริงๆในการช่วยเหลือหรือการส่งเสริมสัตว์เนี่ยคือปล่อยให้สัตว์มันได้อยู่ในระบบนิเวศของมันในธรรมชาติของมันทำยังไงเราจะเบียดเบียนมันน้อยที่สุดล่ะใช่ไหมล่ะเหมือนอย่างที่ มีคนบอกว่าปล่อยให้นกอ่ะมันได้อยู่บนฟ้าปล่อยให้ปลามันได้อยู่ในน้ำอะไรนี้คือวิธีการให้อภัยทานที่ดีที่สุด ถ้าพูดแบบหลักพระพุทธศาสนาคือปล่อยความมีเวรปล่อยความอาฆาตในใจของเราต่างหากนี่คือสิ่งที่ถูกต้องทำไงเราจะปลูกฝังความมีเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลกอื่นๆของเราเนี่ยให้มันมากขึ้นมาว่าวิธีการอย่างนี้ต่างหากคือวิธีการทำอภัยทานที่ยั่งยืนที่สุด
ก็คือปล่อยความอคติปล่อยความคิดที่ไม่ดีกับคนอื่นปล่อยมันทิ้งไปได้
มันไม่ได้หมายถึงแค่กับคนอย่างเดียวนะพี่หมายถึงกับสัตว์อื่นร่วมโลกด้วยให้อภัยทานทำไงเราจะมีส่วนในการเบียดเบียนสัตว์พวกนี้มากน้อยลงอย่างเงี้ยลดใช้ถุงพลาสติกได้ไหมอันนี้ก็คือการทำอภัยทานแล้วใช่ไหมล่ะแต่คนไม่ค่อยมองแบบนี้
ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณหลวงพี่ค่ะ
เจริญพร
เรามาสรุปกันอีกครั้งค่ะ การปล่อยนกปล่อยปลานั้นก็เพื่อปลูกฝังความมีเมตตาแก่เพื่อนร่วมโลก สัตว์ที่เราปล่อยส่วนใหญ่ถูกจับมาเพื่อเป็นสินค้าสำหรับการไถ่บาปของเราซะมากกว่า การปล่อยสัตว์ที่ดีที่สุดทำได้โดยปล่อยให้สัตว์เหล่านี้ได้อยู่กับธรรมชาติ เบียดเบียนชีวิตสัตว์ให้น้อยที่สุด จึงจะถือว่าเป็นการอภัยทานที่ยั่งยืนค่ะ
อ้อมหวังว่านะคะคำตอบของวันนี้จะช่วยให้คุณผู้ชมคลายใจและเบาขึ้นได้บ้างนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณกำลังรู้สึกหนักๆหรือเป็นทุกข์ในใจ แบ่งเบาความหนัก แบ่งเบาความทุกข์ของพวกคุณมาให้เราได้นะคะที่ Line @สวนโมกข์_Bangkok หรือว่า Facebook หอจดหมายเหตุพุทธทาสรวมไปถึง QR Code ตรงนี้ค่ะ อะไรที่อ้อมช่วยได้อ้อมยินดีค่ะ